รื่องนี้กันบ้างของขลังที่บูชาแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ากำลังใจดีเขาบอกว่าขายดิบขายดีเอ้ยมันมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเครื่องรางของขลังที่หายากที่เชื่อว่าบูชาแล้วจะช่วยให้ทำมาค้าขายได้ดีเรื่องนี้ผู้ที่มีอาชีพค้าขายห้ามพลาดจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ เครื่องรางชิ้นแรกที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือเครือเขาหลง
สรรพคุณเครือเขาหลงคันได้ยินมาคันผู้ใดมีในครอบครองหรือว่าพกพาหรือว่าเอาใส่น้ำกะตาเงินหรือว่าร้านค้าจังสี่สิดีเออขายดีขายดับขายดีแต่ว่าที่ดีไปกว่าหันถ้าไปได้อยู่รังนกแบบนี้เห็นบ่นี่ถ้ารังนกนั้นมันเอาเครือเขาหลงมาถัก มาถักจังสี่พี่น้องเพิ่นมาแห้งดีค่ะคุณนะ
เครื่องรางชิ้นนี้มาพร้อมกับความโชคดีและโชคร้ายเลยนะครับ นี่คือเครือเขาหลงเป็นเครื่องรางของขลังที่หายากเขาบอกว่าหากใครมีไว้ครอบครองแล้วนำไปใส่ไว้ในกระเป๋ามันจะช่วยเรียกทรัพย์เข้ามาหากมีอาชีพค้าขายก็จะทำให้การค้าขายดียิ่งขึ้นแล้วที่ดีไปกว่านั้นนั่นก็คือถ้าใครเจอเครือเขาหลงที่มาในรูปแบบของรังนกจะโชคดียิ่งกว่าแต่ว่าน้อยที่จะเจอถ้าหากเจอแล้วก็ต้องทำการขอก่อนโดยเพียงบอกกล่าวว่าจะขอนำกลับไปบูชาเท่านี้ก็จะได้เครือเขาหลงศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองได้แล้วซึ่งเครือเขาหลงจะเกิดในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบมักจะพบในป่าดิบชื้นชาวบ้านบางพื้นที่ที่มีความเชื่อเรื่องนี้ก็มักจะเข้าป่าไปหาเก็บเครือเขาหลงทั้งเก็บมาบูชาและนำไปขายแล้วยังมีอีกหนึ่งความเชื่อของเครือเขาหลงว่าถ้าเกิดพลาดไปเหยียบเครือเขาหลงแล้วล่ะก็จะทำให้หลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอเลย อีกหนึ่งเครื่องรางที่จะให้ดูนั้นหายากสุดๆเครื่องรางชนิดนี้เรียกว่าผีบ้าง เครื่องรางชนิดนี้ถึงจะดูน่ากลัวหน่อยแต่ก็สามารถเรียกทรัพย์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับและนี่ก็คือผีบ้างแต่ข้างในไม่ได้มีผีอย่างที่คิดนะครับข้างในนี้จะมีสีผึ้งและตะกรุดส่วนปากกระบอกจะปิดด้วยผ้ายันพร้อมผูกด้วยสายสิญจน์สามสีซึ่งผีบ้างนี้เป็นพุทธคุณทางด้านค้าขายโดยตรงมักนิยมแขวนไว้หน้าร้านหรือหน้าบ้านเมื่อมีไว้บูชาแล้วจะทำให้การค้าขายดีกำไรงามโดยผีบ้างจะปลุกเสกด้วยตำราโบราณของคนลาวและต้องมีครูอาจารย์สืบทอดวิชาคาถาเฉพาะการปลุกเสกผีบ้างให้เท่านั้นถึงจะทำได้ซึ่งในสมัยนี้ก็มีน้อยมากแล้วที่จะทำหรือปลุกเสกผีบ้างขึ้นมา เครื่องรางของขลังที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูวันนี้ล้วนเป็นเครื่องรางความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
แต่ละอย่างนะอ่ะพ่อค้าแม่ค้าคนไหนดูอยู่
อืม
ถ้าคุณมีเครื่องรางของขลังแบบนี้ลองไลน์มาคุยกับเราหรือใน
อืมค่ะ
Facebook Fanpage ตลอดข่าวนะครับ
ค่ะเราดูเราชมกันนะคะมา
อืม